สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม เรื่องนี้อาจจะเก่าไปสักหน่อย แต่ว่าผมก็อยากทำอะครับ คลิปนี้จะมีเนื้อหาสปอยกับอนิเมะเรื่อง Drifters ใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากดูสปอย ก็กดไปดูคลิปรีวิวที่ตัวไอด้านบนขวาได้เลย ผมทำไว้นานมากๆ คลิปอาจจะไม่ดีมากนัก แต่ก็พอดูแก้ขัดได้สำหรับใครที่พร้อมดูแล้ว ก็ไปเลย กลางสมรภูมิรบอันดุเดือด ต่างฝ่ายต่างเข้าห้ำหั่นกัน พระเอกของเราโทโยฮิสะก็ได้สังหารศัตรูไปมากมาย แต่ว่าฝั่งตระกูลของมันนั้นกำลังจะพ่ายแพ้ เพราะว่าโดนล้อมไว้และกำลังคนน้อยกว่า โทโยฮิสะก็เลยอาสาจะพลีชีพ เพื่อถ่วงเวลาให้แม่ทัพของตระกูลหรือลุงของมันหนีไป และหวังจะฆ่าแม่ทัพของศัตรู หลังจากนั้นมันก็ลุยอย่างไม่ลังเลและไม่กลัวตาย เข้าฟาดฟันกับกองทัพของศัตรู และด้วยความบ้าบิ่นที่ไม่มีอะไรจะเสีย ก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อที่จะไปสังหารแม่ทัพ ไอ้โง่เอ๋ย คนที่โง่น่ะมันเจ้าต่างหากล่ะ โทโยฮิสะมันก็ทำสำเร็จนะครับ ฟักปืนมายิง พวกศัตรูก็ถอยทัพไป แต่ว่าตัวของมันเองนั้นก็ปางตาย และกำลังพยายามที่จะเดินกลับ ทันใดนั้นเองก็โผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้ ฮันแน่แสกกลางซะด้วย และไอ้แว่นก็เขียนบางอย่างลงไปในกระดาษ จากนั้นโทโยฮิสะก็ถูกดูดเข้าไปในประตู ต่อมาก็ได้มีเอลฟ์มาเจอ และได้แบกโทโยฮิสะมาส่งที่ปราสาทเก่า ซึ่งมีพวก Drifter เหมือนมันอาศัยอยู่ และพวกเขาก็ได้ทำแผลให้มัน ทันทีที่โทโยฮิสะฟื้น มันก็ซ่าทันที ไอ้ตาเดียวเองเป็นใครวะ เจ้าเป็นใคร และทั้งคู่ก็กำลังจะตีกัน ทันใดนั้นเองก็มีลูกธนูพุ่งเข้ามาแสกกลาง แล้วบอกว่าให้เลิกทะเลาะกัน และมาช่วยกันถอนขนเป็ดซะ ทั้งสามคนก็ได้คุยกันว่าตัวเองเป็นใคร และสรุปได้ว่าไอ้ตาเดียวก็คือโอดะโนบุนางะ ผู้นำของตระกูลโอดะ มาจาก สิบแปด ปีที่แล้วจากยุคของพระเอก และไอ้นักธนูเป็นขุนศึกในสงครามเกมเป มาจาก สี่ร้อย ปีที่แล้วจากยุคที่พระเอกมา และน้องแว่นที่มาแอบดูพวกเขาทั้งสามก็ได้รายงานไปว่าทั้งสามคนเป็นฝ่าย Drifter ภาพก็ตัดมาที่กองทัพเอ็นซึ่งเป็นศัตรูกับพวก Drifter มาอีกด้านไอ้แว่นอีกคนก็มาจับตาดูตาแก่สองคนที่เป็นพวก Drifter เหมือนกันตาแก่สองคนนี้ก็กำลังทะเลาะกันเองอยู่นะครับเพราะว่าในโลกที่พวกเขาจากมานั้นทั้งคู่เคยเป็นศัตรูกันภาพก็ตัดมาที่หมู่บ้านของเอลฟ์ถูกพวกทหารซุ่มโจมตีและโทโยฮิสะเมื่อได้ยินว่าพวกเอลฟ์เป็นคนที่แบกตนมาที่นี่ก็รีบไปอย่างไวแบบไม่ต้องคิดและทั้งสองคนก็ได้วิ่งตามมาติดๆระหว่างทางก็ได้เจอกับทหารที่ไล่ตามเอลฟ์ที่ช่วยโทโยฮิสะไว้มันก็ได้จัดการกับพวกทหารตายหาเรียบตัดมาที่หมู่บ้านพวกทหารก็ได้เผาบ้านและจับพวกเอลฟ์มารวมกันและได้บอกว่ามีเอลฟ์ที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือพวก Drifter ที่อยู่ในป่าซึ่งนั่นเป็นข้อห้ามร้ายแรงพวกทหารก็ได้ลงมือฆ่าเอลฟ์ไปหลายคนทันใดนั้นเองก็ได้มีทหารวิ่งมารายงาน ไฟไหม้นาข้าวแล้วและนี่ก็เป็นแผนของโนบุนางะ เฮ้ย เงาอะไรออกมาจากไฟวะ พวก Drifter บุก โทโยฮิสะก็ได้พุ่งตรงเข้ามาฆ่าทหารฆ่าทีละคนทีละคนจนพวกทหารก็ต่างพากันกลัวเพราะพระเอกแม่งเล่นตัดหัวขาดทุกคนเลยจากนั้นมันก็ได้เล็งหัวหน้าทหารคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมาคุยกันด้วยดาบแล้วกัน นี่โคตรเท่โทโยฮิสะก็ได้ปาดาบออกไปและในระหว่างที่หัวหน้าทหารกำลังป้องกันดาบที่พุ่งเข้ามาโทโยฮิสะก็ได้พุ่งเข้าไปแบบไม่ทันตั้งตัวล็อกคอหัวหน้าทหารจากนั้นใช้ฝักดาบตอกเข้าหน้าเต็มๆและก็ตอกเข้าไปอีกหลายทีฮึ ฮึ ฮึโทโยฮิสะก็เลยให้พวกเอลฟ์หยิบอาวุธแล้วลุกขึ้นสู้ซะทั้งสามคนก็ได้ยึดหมู่บ้านเอลฟ์ไปได้สำเร็จภาพก็ตัดมาที่พวกนักเวทก็ได้เข้ามาคุยกับผู้นำของอาณาจักรเพื่อมาขอให้ตาแก่สองคนนี่เป็นคนนำทัพแทนขนาดอยู่ในเวลาหน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้แต่มันก็ยังตีกันไม่เลิกผู้นำของอาณาจักรก็ไม่ให้ตาแก่คุมนะครับเพราะดูถูกตาแก่สองคนนี้ก็ตาแก่ตาเดียวเนี่ยเสือกดันปวดฉี่กลั้นไม่ไหวแล้วโว้ยก็เลยปล่อยแม่งตรงนี้แหละดีนะเยี่ยวไม่ม่วงถ้าม่วงแล้วก็ผมบอกได้เลยนะครับว่าตาแก่แม่งโดนชาร์จแน่ๆพวกทหารเมื่อเห็นดังนั้นก็หัวเราะเยาะกันใหญ่และแล้วกองทัพของราชาธมินหัวหน้าของฝ่ายเอ็นก็ได้มาถึงราชาธมินก็ไม่รอช้าสั่งกองทัพบุกโจมตีและสั่งพวกขุนพลที่ถูกเรียกมาแบบพวกโทโยฮิสะออกไปโจมตีเช่นกันด้านทหารของเมืองก็ได้แต่ยิงธนูป้องกันแต่ว่า โดนมังกรบินมาพ่นไฟตายห่าเรียบและเมืองก็กำลังถูกบุกโจมตีอย่างหนักและจะพังในไม่ช้าพวกนักเวทก็ได้เตรียมตัวที่จะหนีกันแล้วแต่ว่าทันใดนั้นเองประตูก็เปิดออกและมีเครื่องบินบินออกมาแต่ว่าไอ้คนขับเครื่องบินมันก็กำลังงงอยู่นะครับว่าที่นี่คือที่ไหนและพวกนี้คืออะไรเมืองก็ยังคงถูกบุกโจมตีไปเรื่อยๆประตูก็ถูกทำลายโดยขุนพลของศัตรูบอกได้เลยนะครับว่าแต่ละคนเทพๆทั้งนั้นเลยทั้งไฟทั้งหิมะ อื้อหือจัดเต็มแถมยังโดนมังกรพ่นไฟเผาเมืองบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า เละพวกนักเวทก็ได้พาคนอื่นๆมารวมตัวกันแล้วให้หนีไปตั้งหลักกันก่อนเพราะว่ายังไงเมืองนี้ก็ไม่รอดในขณะที่กำลังหนีนั้นก็มีพวกศัตรูโผล่มาเรื่อยๆแต่ก็ทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลยพอถึงทางออกก็ได้มาเจอกับมังกรดักอยู่แล้วก็ได้ไอ้นักบินที่เพิ่งออกมาช่วยเอาไว้ยิงซะมังกรถึงกับร่วงกันเลยทีเดียวและเมืองก็พังเละเทะแต่ว่าพวก Drifter ก็หนีกันไปได้อย่างปลอดภัยตัดมาที่ราชาทมิฬก็ได้สั่งล่าและตามฆ่าพวก Drifter จบตอนที่สามโอ้โห อย่างมัน
闇を指す光、よどみに浮かぶあの日。
เออยังไม่จบน้องแว่นเนี่ยก็ถูกไอ้สามคนนี้จับได้นะครับว่ามาแอบดูด้อมๆมองๆอยู่นานแล้วและถูกขู่ให้เล่าความจริงออกมาแต่ไอ้สามคนนี้ก็ไม่เข้าใจเลยปฏิเสธไปแบบดื้อๆน้องแว่นก็แบบว่างงเป็นไก่ตาแตกไปเลยเป็นไงครับเพื่อนๆอย่างมันผมนี่อย่างชอบแต่ผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะเคยดูกันเกือบหมดแล้วแต่ก็ฝากถึงคนที่ยังไม่เคยดูแล้วกันบอกได้เลยนะครับว่าไม่ควรพลาดและถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยส่วนวันนี้ผมขอตัวไปสมทบกับพวก Drifter ก่อนอินไงอินเลยมันเกินไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย